สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง moviemax วันนี้เราจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง The Blind Side เป็นหนังที่เกี่ยวกับชีวิตจริงอันแสนรันทดของเด็กหนุ่มที่เป็นนักอเมริกันฟุตบอลเลื่องชื่ออย่างไมเคิลออร์หนังเปิดเรื่องมาพาเราไปรู้จักเด็กชายผิวสีคนหนึ่งที่เขามีร่างกายดูใหญ่โต แต่กลับมีหน้าตาที่เศร้าหมอง เขาชื่อว่าไมเคิล หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ไมเคิลตอนที่กำลังนั่งรถมาที่โรงเรียน ชายคนหนึ่งได้เข้ามาพบกับโค้ชเพื่อที่จะฝากลูกของเขาและก็ไมเคิลเข้าเรียนพร้อมกัน เขาได้เล่าให้โค้ชฟังว่าไมเคิลนั้นเป็นเด็กที่มีปัญหา และแม่ของเขาก็ติดยางอมแงม ไม่เหมือนกับลูกชายของเขาที่เก่งอยู่ทุกด้าน ในขณะนั้นทั้งสองคนก็มองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นเด็กสองคนกำลังเล่นบาสเกตบอลกันอยู่ โดยเด็กที่ชื่อไมเคิลกลับมีลีลาพลิ้วไหวผิดกับร่างกายที่ดูใหญ่โตของเขา โค้ชเห็นแล้วก็รู้สึกในใจว่าไอเด็กคนนี้มันน่าจะมีแววทำให้เขาสนใจเด็กคนนี้มากขึ้น และด้วยความประทับใจในตัวของไมค์โค้ชได้นำชื่อของเขาไปเสนอกับผอ.และบรรดาครู เพื่อที่จะรับเด็กคนนี้เข้าเรียนในโควต้าพิเศษ แต่ครูคนอื่นกลับไม่เห็นด้วย เพราะดูจากประวัติการเรียนของไมเคิลแล้ว เขามีเกรดที่ต่ำมาก แต่โค้ชก็พยายามพูดหว่านล้อมเพื่อช่วยให้ไมเคิลเข้าเรียนจนได้ หลังจากนั้นไมค์ก็ได้สามารถเข้าเรียนที่โรงเรียนวิลเกตได้สำเร็จ และพอมานั่งเรียนในห้องกับเพื่อนคนอื่นๆ เขากลับถูกมองด้วยสายตาแปลกๆ โดยรูปร่างและหน้าตาที่ดูไม่เหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆในห้อง ในวันแรกมีการสอบวัดความรู้ ไมค์ก็นั่งสอบด้วย และเมื่อกริ่งหมดคาบดัง เพื่อนๆก็พากันลุกออกจากห้อง โดยมีเพียงไมค์คนเดียวที่ยังนั่งอยู่ที่โต๊ะ และเขาได้ถามครูว่าผมสามารถไปได้หรือยังครับ จากนั้นไมค์ก็เดินออกไปจากห้อง พอครูดูที่ข้อสอบ ปรากฏว่าไมค์ไม่ได้เขียนอะไรบนข้อสอบเลย ยกเว้นแต่ภาพเด็กที่นั่งอยู่ในเรืออย่างโดดเดี่ยว ตัดมาที่บ้านในคืนนั้น ไมค์ได้ยินเสียงครอบครัวที่รู้จักของเขา มีปากเสียงกันว่าไม่อยากให้ไมค์มาอยู่ในบ้านนี้อีกแล้ว ทำไมต้องให้คนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัวของเรามาอยู่ที่บ้านเราด้วย จากนั้นในวันต่อมาทางโรงเรียนได้มีการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลขึ้น ซึ่งครอบครัวของรีแอนทูฮีได้มาให้กำลังใจคอลีนลูกสาวของเขาที่ลงแข่งขันด้วย พอแข่งเสร็จชอนผู้เป็นสามีก็มองไปเห็นเด็กที่เดินเก็บขยะอยู่ตามเก้าอี้ ซึ่งนั่นก็คือไม้นั่นเอง แต่ชอนตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ ในวันต่อมา ไม้เดินเข้าไปทักทายเด็กคนอื่น แต่เด็กๆก็พากันเดินหนีเขา ยกเว้นเด็กชายคนหนึ่งที่เข้ามาคุยกับไม้ เด็กคนนั้นชื่อว่า เอส เจ ทู ฮี และ เอส เจ ก็แนะนำให้ไม้ยิ้มบ้าง เด็กคนอื่นจะได้ไม่กลัวนาย สักพักลีแอนแม่ของ เอส เจ ก็ได้บีบแตรเรียกให้ลูกชายกลับไปขึ้นรถ ซึ่งหลังจากนั้นผอ.ก็เรียกไมค์เพื่อมาบอกข่าวร้ายว่าพ่อของเธอโดดตึกเสียชีวิตแล้วนะ ซึ่งตกดึกในวันเดียวกันนั่นเอง ครอบครัวของลีแอนก็กำลังขับรถกลับบ้าน หลังจากที่ไปดูงานแสดงที่โรงเรียน ชอนได้เห็นไมเคิลกำลังเดินตากฝนอยู่ จึงถามไปว่านายจะไปไหน ซึ่งไมค์ก็ตอบว่าจะไปโรงพระครับ มันอุ่นดี ลีแอนจึงลงจากรถมาแล้วบอกให้ไมค์ไปขึ้นรถเพื่อพาไปที่บ้าน ลีแอนได้ให้ไมเคิลนอนบนโซฟา พอตกดึก ลีแอนและสามีก็เป็นกังวลว่านี่ให้คนอื่นมาอยู่ในบ้านตัวเอง ของจะโดนขโมยไหมเนี่ย พอรุ่งเช้า ลีแอนก็ลงมาดู แต่ไมค์กลับหายตัวไปแล้ว เธอเลยเดินออกจากบ้านไปตามหาที่หน้าบ้าน ก็เห็นไมค์กำลังเดินออกจากบ้านไป เธอถามว่าไมค์จะไปไหน ซึ่งก็ได้คำตอบว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอจึงชวนให้ไมค์อยู่ในวันขอบคุณพระเจ้าด้วยกันก่อน เมื่อถึงเวลาอาหารทุกคนนั่งกินอยู่หน้าทีวี ยกเว้นแต่ไมค์ที่นั่งกินอยู่ที่โต๊ะคนเดียว เธอจึงเดินมาปิดทีวีและให้ทุกคนมาทานบนโต๊ะอาหารร่วมกันในวันขอบคุณพระเจ้าแทน ในวันต่อมาลีแอนก็พาไมค์ไปส่งที่บ้าน พอทั้งคู่ขับรถมาถึงที่บ้านเก่าของไมค์ ไมค์ก็เดินลงจากรถไปถึงบ้านที่เขาเคยอยู่และเจอกับใบแจ้งเตือนให้ย้ายออกอยู่ที่ประตูบ้าน แม่ของไมค์ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ไมค์เศร้ามาก เขามาบอกกับลีแอนว่าแม่เขาย้ายไปอยู่ที่อื่น และตอนนี้เขากำลังอยู่ตัวคนเดียว โดยความเห็นอกเห็นใจ ลีแอนก็พาไมค์ไปซื้อเสื้อผ้าแถวนั้น ไมค์เลือกเสื้อผ้าตัวที่ตัวเองถูกใจจนเจอ และเมื่อกลับถึงบ้าน ลีแอนก็ถามไมเคิลว่าเธอยังอยากจะอยู่ที่นี่ไหม ซึ่งไมค์ก็ตอบว่าผมไม่อยากไปที่อื่นครับ และในวันรุ่งขึ้น ลีแอนได้ไปหาครูที่โรงเรียนเพื่อถามประวัติต่างๆของไมค์ ครูก็บอกว่าไมค์เนี่ยมีสัญชาตญาณในการปกป้องอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมีความสามารถด้านกีฬาสูงมาก ในเย็นวันนั้นเอง ลีแอนได้จัดห้องนอนให้กับไมค์ ซึ่งเขาดีใจมาก เพราะเกิดมาเขาก็เพิ่งเคยมีเตียงนอนเป็นของตัวเองเป็นครั้งแรก ซึ่งลีแอนเองที่ได้ยินอย่างนั้นก็สะเทือนใจอยู่ไม่น้อย จากนั้นตัดมาที่ห้องสมุด คลอรีนและเพื่อนกำลังอ่านหนังสือกันอยู่ เพื่อนต่างมองไม้ด้วยสายตารังเกียจ คลอรีนจึงย้ายโต๊ะไปนั่งอ่านหนังสือกับไม้ทันที เพื่อแสดงออกว่าเธอไม่ได้รังเกียจไม้แต่อย่างใด และพอถึงเวลาที่ไม้ต้องซ้อมอเมริกันฟุตบอล ไม้ที่เพิ่งเล่นเป็นครั้งแรก กลับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในวันต่อมา เอส เจ ก็ได้เข้ามาช่วยฝึกซ้อมไม้อย่างเคร่งครัด เสมือนโค้ชคนหนึ่งเลยทีเดียว จากนั้นไม้ก็ได้มาขอให้ลีแอนทำใบขับขี่ให้หน่อย ซึ่งลีแอนเองก็พาไม้ไปทำใบขับขี่ แต่กลับไม่มีชื่อของไมเคิลอออยู่ในระบบเลย คืนนั้นลีแอนได้บอกกับชอนว่าจะอุปการะไมเคิลจริงๆแล้วนะ ซึ่งในตอนแรกชอนก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ ในวันต่อมาลีแอนได้มาหาเจ้าหน้าที่เพื่อสอบถามเอกสารในการรับเลี้ยง เจ้าหน้าที่บอกว่าแค่ทำเอกสารยื่นให้รัฐอย่างถูกต้องก็พอ แต่ก่อนจะจัดการเรื่องเอกสารลีแอนก็พยายามตามหาแม่แท้ๆของไม้จนเจอ ทั้งคู่ได้นั่งคุยกัน แม่ของไม้ได้บอกว่าไม้หนีออกจากบ้านเด็กกำพร้าบ่อยมาก เพื่อที่จะมาดูแลฉัน และขอบคุณลีแอนที่ดูแลไม้เป็นอย่างดีสักพักเธอก็เริ่มร้องไห้ และพูดว่าฉันยังไม่รู้เลยว่าพ่อของไม้เป็นใคร ลีแอนก็นั่งปลอบแม่ของไม้อย่างเห็นอกเห็นใจ ต่อมาภาพตัดกลับมาที่บ้าน ทุกคนกำลังนั่งร่วมโต๊ะกินข้าวกันอยู่ ชอนถามไม้ว่า อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราไหม ซึ่งไมค์ก็มองไปที่หน้าทุกคนแล้วตอบว่า นึกว่าผมเป็นแล้วซะอีก และไมค์ก็ได้ไปทำใบขับขี่สมใจ โดยที่ชอนกับลีแอนก็ซื้อรถกระบะให้มาเป็นเซอร์ไพรส์ให้ด้วย วันต่อมา เอส เจ ก็ขอแม่ว่าจะไปซื้อเกม เดี๋ยวให้ไมค์ขับรถพาไป ระหว่างทางขับรถกลับเกิดอุบัติเหตุขึ้น มีรถคันอื่นถอยออกมาชนรถของเขาเข้าอย่างจัง เมื่อรีแอนรู้ข่าวก็รีบมาดูลูกๆ เอส เจ ไม่ค่อยมีแผลบาดเจ็บ ทั้งๆที่นั่งหน้ารถ แต่กลับมาดูที่ไมค์เขานั่งขอโทษตัวเองอยู่ตามลำพัง เมื่อรีแอนเห็นแขนของไมค์ที่เป็นแผล จึงรู้ว่าไมค์ได้พยายามปกป้อง เอส เจ เอาไว้พอถึงวันซ้อมแข่งอเมริกันฟุตบอล ไมค์เล่นได้ไม่ค่อยดีนัก จึงถูกโค้ชต่อว่าตลอด ลีแอนทนดูไม่ได้เลยต้องมาสอนไมค์ด้วยตัวเอง เธอบอกว่าให้ปกป้องทีมเหมือนปกป้องครอบครัวของเขา แล้วทุกคนก็กลับมาซ้อมต่อ ซึ่งคราวนี้ไมค์เล่นได้ดีขึ้นผิดหูผิดตา จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว และแล้วก็ถึงวันลงสนามครั้งแรกของไมค์ทีมคู่แข่งพูดข่มไมเคิลก่อนที่จะลงแข่ง พอเริ่มการแข่งขัน เกมดำเนินมาได้ไม่ค่อยดีนัก ผู้เล่นหมายเลข หกสิบหก พูดกวนบาทาไมเคิลตลอดการแข่งขันเลย และในขณะที่กำลังชุลมุน ไมเคิลก็เดินเบอร์ หกสิบหก ที่แหละเตะเข้าที่หัวอย่างจัง แต่กรรมการกลับไม่สนใจและให้ใบเหลืองกับโค้ชเข้ามาทวง พอไม่ได้เห็นโค้ชที่ปกป้องตัวเองแบบนั้น เขาก็กลับเข้าสู่สนาม และนึกถึงคำสอนที่ลีแอนบอกว่าให้ปกป้องทีม ไมค์ก็กลับมาเล่นได้ดีขึ้น สามารถทำคะแนนให้ทีมตัวเองนำได้ด้วย และยังดันผู้เล่นที่เตะหัวเขาออกนอกสนามไปเลยในที่สุดทีมของไมเคิลก็ชนะการแข่งขัน ในระหว่างนั้น เอส เจ ก็ถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้ด้วย ในวันรุ่งขึ้น เอส เจ ได้นำวิดีโอของไมค์ส่งไปให้กับโค้ชมหาลัยที่มีชื่อหลายที่ เมื่อพวกโค้ชได้เห็นคลิปก็ต่างมาดูไมเคิลซ้อมกันด้วยตาตัวเอง และได้เห็นพรสวรรค์ของไมค์ทุกคนจึงโทรไปที่สโมสรเพื่อที่จะดึงเขามาเข้ามหาลัยให้ได้ จากนั้นลีแอนก็หนักใจที่เกรดของไมเคิลไม่น่าจะสามารถเข้ามหาลัยได้ เพราะเกรดของเขาต่ำกว่า สองจุดห้า ลีแอนเลยจ้างครูมาสอนพิเศษให้ และในแต่ละวันก็มีโค้ชมาขอทาบทามไมค์ไม่ซ้ำหน้ากันทุกวันด้วย และแล้วไมเคิลก็สามารถเลือกมหาลัยได้ ซึ่งที่นั่นเป็นที่ที่ชอนกับรีแอนเคยเข้าเรียน ในห้องนั้นมีนักข่าวมาเก็บรูปเขาเต็มห้องเลย พอถึงวันรับปริญญา ไมค์ก็สามารถทำเกรดได้ สองจุดห้าสอง เขาทำได้แบบฉิวเฉียด วันต่อมามีโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่มาขอสัมภาษณ์ไมเคิล จากนั้นลีแอนก็พาไมค์มาตามนัด เวลาเจ้าหน้าที่ถามอะไรไมค์ก็จะมักจะตอบว่าไม่รู้ จนเจ้าหน้าที่สงสัยว่าครอบครัวรีแอนเป็นป๋าดันให้ไมเคิลเข้ามหาลัยนี้หรือเปล่า เพราะครอบครัวทูฮีต่างก็จบจากที่นี่ทั้งนั้น และได้บริจาคเงินก้อนใหญ่ให้มหาลัยด้วย แบบนี้อาจจะใช้เส้นหรือเปล่า พอไมค์ได้ยินแบบนั้นเขาเลยเดินออกจากห้องทันที และมาบอกกับลีแอนว่าเขาเนี่ยไม่ได้โง่ แล้วเดินจากไป สักพักลีแอนก็คิดได้ว่าควรจะให้ไมเคิลได้เลือกสิ่งที่ชอบด้วยตัวเองมันถึงจะถูกต้อง แล้วเธอก็ค่อยออกมาตามหาไมค์ระหว่างทางไมเคิลก็โทรเข้ามือถือ แล้วบอกให้มาเจอเขาหน่อย พอลีแอนไปหาทั้งสองคนก็นั่งคุยกัน แล้วลีแอนได้บอกว่าเธอต้องการให้ไมค์เลือกเรียนที่ที่ตัวเองอยากเรียน เพราะชีวิตมันเป็นของไมค์เอง ซึ่งเขาก็ยิ้มตอบ ในวันถัดมาไมเคิลได้มาที่ห้องเจ้าหน้าที่อีกครั้งและกล่าวขอโทษที่วันก่อนได้เดินออกไปแบบหัวเสีย เพราะคำถามของคุณมีแต่ถามว่าทำไมคนอื่นอยากให้เข้า แต่คุณกลับไม่ถามผมเลยว่าที่ผมอยากเข้ามหาลัยนี้ เพราะครอบครัวของผมเรียนจบที่นี่นี่แหละ หลังจากนั้นก็ถึงวันเข้ามหาลัย ทุกคนมาส่งไมค์พอจะถึงเวลาที่ต้องจากกันลีแอนกลัวว่าตัวเองจะเสียน้ำตาเลยรีบเดินกลับเข้ารถไมค์ก็เดินตามมาแล้วบอกว่าตัวเขาอยากกอดแม่แน่นๆลีแอนจึงรีบเข้ามากอดลูกชายตัวเองอย่างอบอุ่น หลายปีต่อมาไมค์ได้เป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก แล้วภาพยนตร์ก็จบลงตรงนี้ไมเคิลออเด็กหนุ่มที่ถูกเหยียดมาตลอดชีวิต สามารถกลายเป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยม